ครับคลิปนี้จะมาแนะนำโปรแกรม บายพาส Wi-Fi นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ เอ่อตัวนี้ก็ต้องมีการใช้อีเมลนะครับในการล็อกอินเข้าใช้งานโปรแกรมนะครับ ต้องใช้เมลแล้วก็รหัสเมลเราเพื่อเขาจะได้ส่งรหัสยืนยันมาให้เรานะครับ มันต้องยืนยันก่อนนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ตอนนี้ผมมี iPhone ห้า เอส นะครับ ติดหน้าสวัสดีครับ ต้อง jailbreak ก่อนนะครับ ก่อนจะทำการ bypass Wi-Fi นะครับ ต้อง jailbreak ก่อน โปรแกรมตัวนี้เขาใช้ได้ iPhone ห้า เอส ถึง iPhone X นะครับ iOS สิบสอง ถึง สิบสี่จุดแปดจุดหนึ่ง ครับ เอาง่ายๆก็คือ jailbreak ได้ก็ bypass Wi-Fi ได้ครับ ก็ยังดีกว่าวางไว้เฉยๆเนาะ เอาไว้ให้ลูกหลานดู YouTube ได้นะครับ เป็นหน้าสวัสดีนะครับ ตัวนี้ผมอัพขึ้นมาเป็นสิบห้า เอ้ย สิบสองจุดห้าจุดห้า นะครับ เป็น iPhone ห้า เอส นะครับ <coughs> โอเคครับ เรามาลองกันครับ ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ผมบอกก่อน <laughs> ผมเพิ่งมีเวลาเนี่ยครับ พอดีมีเครื่อง พอดีก็เลยจะลองดูบ้างๆ โอเคครับ มาลองไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ผมจะให้เป็นไฟล์คลิปใต้ลิงก์นะครับ ให้ลิงก์ไปใต้คลิปนะครับ ดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์นี้นะครับ ให้ท่านย้ายมาอยู่ที่ไดรฟ์ C นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไดรฟ์ไหนนะครับ อยู่ที่ดาวน์โหลดอย่างนี้นะครับ ให้คุณย้ายมาที่ไดรฟ์ C นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับ ไดรฟ์ C นะ ไม่ต้องเอาไปไว้ในไหนก็เอาวางไว้ไดรฟ์ C อย่างนี้ครับ จากนั้นก็คลิกขวาครับ แล้วก็นี่ครับ Extract to ชื่อโปรแกรมเขานะครับ ตามด้วยชื่อโปรแกรมเขาจิ้มไปที่นะครับ เขาก็จะแตกไฟล์มาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์มาให้เรานะครับ นี่ครับ จะเป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปครับ ข้างในจะมีอยู่สี่ไฟล์นะครับ ไฟล์โปรแกรมคือตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ โอเคนะครับ ต้องใช้อีเมลนะครับ อีเมลในการยืนยันนะ เขาจะเด้งเข้าหน้า Google ครับ ไม่ต้องสนใจครับ กดทิ้งไปครับ กดตกลงครับ กดตกลงครับ อ่า โอเคนะครับ อย่าลืม jailbreak เครื่องของท่านก่อนนะครับ วางไว้ข้างๆดูง่าย ไอ้ดำๆนี่ไม่มีอะไรครับ เอาไปดูเฉยๆนะครับ เอาไปดู จากนั้นให้ท่านกรอกอีเมลของท่านในช่องนี้นะครับ ช่องอีเมลเนี่ยนะครับ ใส่อีเมลช่องนี้ครับ แล้วก็มาใส่รหัสในช่องนี้นะครับ โอเคนะครับ ใส่อีเมลใส่รหัสนะครับ ขอใส่แป๊บนะครับ หลังจากที่ใส่เมลเสร็จนะครับ ใส่เมลเสร็จใส่รหัสเสร็จนะครับ ให้จิ้มตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ Register ครับ ถ้าขึ้นคำว่าโอเคอย่างนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ จากนั้นให้ท่านไปที่เมลของท่านนะครับ ก็จะส่งตัวเลขเข้าไปในเมลของท่านนะครับ ไปเอาตัวเลขนั้นมาครับ เมื่อท่านทราบตัวเลขแล้วนะครับ ให้ท่านกดตรงที่ล็อกอินนะครับ ล็อกอินครับ จากนั้นก็ใส่ตัวเลขในช่องนี้นะครับ ตัวเลขนี้อย่าใส่ตามผมนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ครับ เด้งครับว่าโอเคครับ โอเค ก็กดตกลงครับ จากนั้นกดล็อกอินอีกทีครับ โอเคครับ ขึ้นว่า save login เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้โอเคครับ ถูกต้องครับ กดใช่ครับ โอเคครับ จะขึ้นคำว่าเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเครดิต โอเคนะครับ ไม่ได้เติมเครดิตเนาะ จากนั้นครับ ท่านมากดตรงนี้นะครับ การว่าไงนะ reconnect อะไรประมาณนี้นะครับ กดเข้าไปครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ต้อง jailbreak ก่อนนะครับ จากนั้นมากดตรงนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้คือเสร็จขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่สองมาจิ้มตรงนี้ครับ Hello ครับ จิ้มไปทีนึงครับ กดใช่ครับ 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 โอเคครับ รอครับ เด้งขึ้นมาอย่างนี้ก็กดตกลงไปครับ โอเคครับ น่าจะเรียบร้อยนะครับ สีเขียววิ่งสุดแล้วครับ มาลองตั้งค่าเข้าใช้เครื่องกันดูครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ ตั้งค่าดูครับ เลือกภาษาก่อนนะครับ ใส่ Wi-Fi ดูครับ ดูสิจะได้ไหม อ่า เรียบร้อย นี่เป็นของฟรีนะครับ ใช้งานฟรีนะครับ ไม่ถ่ายโอนข้อมูลครับ แล้วก็เลือกลืมรหัส แล้วก็เลือกตั้งค่าในภายหลังครับ แล้วก็จิ้มว่าไม่ใช้ครับ รอครับ อ่า มาแล้วครับ ยอมรับครับ ตำแหน่ง ดำเนินการต่อ ข้างล่างครับ ไม่ใช่ตอนนี้ ตั้งค่าภายหลัง ไม่แชร์ อ่า มาแล้วครับ อ้าว ใช้ได้ครับ อืม นี่เป็นฟรีนะครับ ของฟรีครับ ใช้งานได้จริงๆครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เอามาฝากของฟรีๆนะ ทำกันเล่นๆขำๆไป ให้ลูกให้หลานเนาะ ดีกว่าทิ้ง ดีกว่าขายเป็นอะไรเนาะ เผื่อใครมีใครติดหน้าสวัสดีนะครับ สูงสุด สิบสี่จุดแปดจุดหนึ่ง นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ถ้ามีอะไรดีๆมาฝากอีกครับ ขอบคุณครับ